เราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Detective Chinatown นะครับ Detective Chinatown เนี่ยณวันนี้มีภาคใหม่กำลังจะเข้าฉายครับ ใช้ชื่อว่า Detective Chinatown หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นับรวมแล้วเนี่ยเป็นภาคที่สี่แล้วนะครับ ตัวหนังทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วได้เงินเยอะมากนะครับ สามภาคแรกเนี่ยได้เงินรวมกันมากกว่า แปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ปัญหาคือจะใช้คำว่าปัญหาก็ไม่ถูก ใช้คำว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วกัน สามภาคแรกมันเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน ไชน่าทาวน์เป็นเรื่องเหตุเกิดในไชน่าทาวน์ทุกภาค ไชน่าทาวน์เมืองไทยคือเยาวราช ย้ายไปที่ไชน่าทาวน์ที่อเมริกา แล้วก็ภาคสามไปที่ไชน่าทาวน์ที่ญี่ปุ่น แต่ภาคสี่ไงอยู่ๆกระโดดไปไชน่าทาวน์อเมริกาปี หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วทำไมหนังเรื่องนี้มันทำอยู่ได้ไม่หยุดอ่ะนอกจากเรื่องรายได้มหาศาลเราจะมาว่ากันว่า Detective Chinatown มีดีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากเรื่องที่พูดเมื่อกี้เลยครับ มันได้เงินเยอะ แจงกันดีกว่า มันได้เงินเยอะขนาดไหน Detective Chinatown เนี่ยเริ่มต้นภาคแรกนะครับ ด้วยชื่อไทยว่าแก๊งม่วนป่วนเยาวราช ปี สองพันสิบห้า เริ่มต้นที่กรุงเทพบ้านเรานี่แหละครับ เปิดมาหน้าหนังก็คือหนังสายสืบคู่หูคู่ฮาครับ ทำเงินสูงมากครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ โดยที่รายได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการฉายที่ประเทศจีนครับ ตามมาด้วยภาคสองครับ ที่เขาใช้ชื่อว่า Detective Chinatown สอง ย้ายเรื่องราวไปสืบกันที่นิวยอร์ก เนื่องจากภาคแรกมันสำเร็จครับ ภาคสอง เขาเรียกว่าทำเงินอย่างบ้าคลั่งครับ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐครับ มาภาคสามเนี่ย กลายเป็นหนังเต็งตรุษจีนเลยครับ ของปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ชื่อว่า Detective Chinatown สาม ครับ ก็ยังคงทำเงินเกิน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐอยู่ดีครับ แล้วจบรายได้รวมนะ วันแรก หนึ่งร้อยหกสิบสาม นี่เปิดตัววันแรก Detective Chinatown สาม ที่มีพี่จาพนมเล่นอยู่ด้วยเนี่ย แล้วอยู่บนโปสเตอร์ด้วยเนี่ย ปิดที่ หกร้อยแปดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐครับ เรียกว่า โอ้โห ทำเงินยับเยินมากครับ นั่นคือความสำเร็จของ Detective Detective Chinatown ที่ทำเงินมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกภาคทุกภาคครับ ประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับบ้านเรานะ แล้วผมว่าเกี่ยวแบบน่าสนใจด้วย แล้วส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นประเด็นหลักของ Detective Chinatown กับการฉายในประเทศไทยที่ผมว่าคนเอาเข้ามาฉายเนี่ย รู้สึกแปลกๆกับตัวเองตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ครับ คือเรื่องชื่อไทย เขาดูเหมือนตั้งแบบไม่คิดหน้าคิดหลังครับ ตอนตั้งภาคแรกอะผมว่าตอนนั้นนะ คนเอาหนัง Detective Chinatown มาฉายอะคิดว่าหนังมันคงไม่ได้มีภาคต่ออะไรหรอก ก็เลยตั้งชื่อไทยแบบไม่คิดหน้าคิดหลังครับ ย้อนหลังกลับไปแบบนี้ก่อน จริงๆหนังจีนเรื่องที่มาถ่ายในประเทศไทยแล้วประสบความสำเร็จอะไม่ใช่ Detective Chinatown นะ แต่เป็นเรื่องนี้ เขาเรียกว่าหนังที่นำพาทัวร์จีนแห่แหนไปเมืองไทยไม่หยุดไม่หย่อนสักทีนะครับ ก็คืออันนี้แหละครับ Lost in Thailand ชื่อไทยคือแก๊งม่วนป่วนไทยแลนด์ แล้วก็หนังทั้งเรื่องก็คล้ายๆ Hangover แต่เป็นหนังจีนนะครับ นำแสดงโดยหวังเป่าเฉียงถูกไหมฮะ หวังเป่าเฉียง หวังเป่าเฉียงคือไอหัวทองที่อยู่ในแก๊งม่วนป่วนไทยแลนด์อันนี้ครับ แล้วพอหวังเป่าเฉียงเนี่ยมีหนังเรื่องใหม่ แล้วเป็นนักสืบถ่ายที่เยาวราช เอ้า จะไปยาก แก๊งม่วนป่วนเยาวราช <laughs> เขาเลยตั้งง่ายๆเลยครับว่าแก๊งม่วนป่วนเยาวราช แต่ ปะเหมาะเคราะห์ดีหนังมันทำเงิน แล้วมันก็ผมว่าอันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีแต่แม่งย้ายไปเรื่อยๆนะฮะมันย้ายจากแก๊งม่วนป่วนเยาวราชภาคหนึ่งภาคสองมันไปเป็นคือธีมของคนจีนนะ production ที่จีนเขาคิดว่าเขาจะเอาคู่หูนักสืบคู่เนี่ยไปสืบในไชน่าทาวน์ที่ประเทศต่างๆเริ่มจากประเทศไชน่าทาวน์ในประเทศไทยเป็นแก๊งม่วนป่วนเยาวราช ย้ายไปเป็นแก๊งม่วนป่วนนิวยอร์กเพราะว่าเป็นไชน่าทาวน์ที่นิวยอร์กและสุดท้ายไปเป็นแก๊งม่วนป่วนโตเกียวนะครับก็ย้ายประเทศไปก็ คงเป็นกิมมิคแล้วกัน คงคำว่าแก๊งม่วนไปแล้วก็ป่วนไปเรื่อยๆป่วนนิวยอร์กป่วนโตเกียวไปเรื่อยนะครับ จนมาภาคใหม่เนี่ย ผมว่าซวยนิดหน่อยคือ แม่งเสือกกลับไปอเมริกา <laughs> เหมือนที่กลับไปนิวยอร์กเหมือนเดิมด้วย แต่มันกลับไปปีพันคือเขาไม่ได้เล่นเรื่องสถานที่แล้วเขากลับไปเล่นเรื่องราวของประวัติศาสตร์แทนภาคใหม่นะ ชื่อไทยเขาก็มันโจทย์บังคับแล้วครับ มันไม่แก๊งม่วนป่วนไม่ได้มันต้องแก๊งม่วนป่วนอยู่ภาคใหม่จึงใช้ชื่อว่าแก๊งม่วนป่วนอเมริกาหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ครับอ่าเห็นหน้าหนังเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วดูบ้าๆบอๆแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะพูดถึงในข้อต่อไปนะครับก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับ Detective Chinatown เนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องของกิมมิคความเฮฮากับความเป็นหนังตรุษจีนอย่างเดียวครับ ชื่อหนังภาษาอังกฤษมันคือ Detective Chinatown สิ่งที่คนไม่เคยดูไม่รู้เลยก็คือ Detective Chinatown ไม่ได้เป็นหนังตลกปล่อยมุก แค่นั้นครับ เป็นหนังสืบสวนสอบสวนแล้วเน้นการสืบสวนสอบสวนแบบเป็นจริงเป็นจังครับ Detective Chinatown เนี่ยเป็นหนังสืบสวนสอบสวนแท้ๆครับ มีห้องปิดตาย มีหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์สายนิยายสืบสวนสอบสวนเขาเรียกว่ามีอัลบายอยู่ในนั้น มีการอ้างชื่อของเขาเรียกว่านิยายนักสืบระดับตำนาน และไม่ได้อ้างแบบโคนันหรือว่าอะไรดังๆนะครับ อ้างแบบสายลึกครับ อ้างแบบสายลึกเลย อ้างจอห์นดิกจอห์นดิกสันคลาร์กอย่างเงี้ยฮะ อ้างชักฟูเดลอย่างเงี้ย คือเอากันลึกๆเลย เอาแบบจริงจังกับสายนักสืบเลย ถ้าเป็นแบบสายพื้นๆก็ต้องอ้างเชอร์ล็อกโฮมอ้างอากาตาคริสตี้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ไม่ อันนี้เอาแบบจริงจังเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะ ตัวหนังยังมีการสร้าง trick ในการฆาตกรรมแบบตั้งใจทำเลยครับ ดูแล้วจะรู้เลยว่าเขาตั้งใจอยากจะทำหนังนักสืบคดีฆาตกรรมอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ผลก็เลยทำให้หนังไอ้ Detective Chinatown แต่ละภาคเนี่ย มันออกมาดูฉลาดแปลกใหม่น่าทึ่ง แต่อันเนี้ยวงเล็บนิดนึงนะ บางคนที่แบบเป็นเซียนหนังนักสืบเป็นเซียนนิยายสืบสวนสอบสวนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นก็อันนี้แล้วแต่ประสบการณ์ในการอยู่กับนิยายสืบสวนสอบสวนครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าดูอย่างไม่มีอคติเนี่ย เราจะรู้ได้ทันทีว่าเฮ้ยคนทำเขาตั้งใจทำจริงๆ อยากจะให้มันเป็นหนังสืบสวนสอบสวน เขาไม่ได้อยากทำแค่หนังฉลองตรุษจีน ตลกกันไปวันๆแบบนั้น เนี่ยพอมันมีธีมแบบนี้ชัดเจนครับ แล้วมันมีเป้าว่าอยากทำหนังสืบสวนสอบสวนสนุกสนุกเนี่ย มันจึงทำให้หนังชุดเนี่ยไปได้เรื่อยๆ แล้วก็แล้วก็กุมหัวจิตหัวใจคนดูกลุ่มหนึ่งเอาไว้ได้อย่างค่อนข้างเหนียวแน่นครับ แล้ว Detective Chinatown เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร Detective Chinatown เนี่ยเขามีโครงหลักกับการเล่าเรื่องของสองตัวละครครับ คุณหลานเนี่ยเป็นอัจฉริยะนะเป็นเด็กเนิร์ดสมองอัจฉริยะ แต่ว่าชีวิตมีปมนิดหน่อยนะฮะมีปมนิดหน่อย ในภาคแรกเนี่ยเดินทางมาเจอกับคุณลุง คุณลุงคือไอ้หวังเป่าเฉียงเนี่ย แกเป็นนักสืบแห่งเยาวราชนะแกเป็นเยาวราช detective แต่แกไม่ได้สืบอะไรใหญ่โตนะครับ สิ่งที่คุณหวังเป่าเฉียงนักสืบเยาวราชของเราทำก็คือ หาหมาหาแมวนะครับ ช่วยชาวบ้านสืบหาแบบคดีเล็กๆน้อยๆอ่ะเขาเรียกว่า casual detective อะไรแบบนั้นอ่ะ ภาคแรกเนี่ยเป็นเรื่องตกกระไดพลอยโจรครับ ต้องไปสืบคดีฆาตกรรมในเยาวราช แล้วอยู่ๆตัวละครลุงอ่ะไอ้หวังเป่าเฉียงอ่ะอยู่ๆได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยเฉยเลยนะครับ ในขณะที่ Detective Chinatown สองเนี่ยที่ย้ายไปที่อเมริกาเนี่ยเขาไปสืบคดีที่เกิดขึ้นในไชน่าทาวน์ที่นิวยอร์กครับ ภาคสามเนี่ยย้ายไปโตเกียว แต่เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ element ความเป็นไทยอ่ะมันทำให้หนังเรื่องนี้ดูน่าสนใจครับ ถึงเรื่องจะเกิดที่โตเกียวนะ แต่ว่าคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่โตเกียวเนี่ยเป็นคดีที่ยากุซ่าโดนกล่าวหานะฮะว่าฆ่าหัวหน้าแก๊งคนเอเชีย ซึ่งเป็นคนไทย เป็นเจ้าพ่ออ่าคุณเจ้าพ่อสุชัยวิทย์นะฮะเป็นเจ้าเจ้าพ่อคนไทย ก็เลยมีคุณนักสืบที่ใช้มวยไทยเป็นอาวุธเนี่ยคุณโทนี่จาเนี่ยมาเป็นนักสืบในเรื่องด้วย ผมพูดถึงคุณโทนี่จาเป็นนักสืบที่ใช้มวยไทยเป็นอาวุธเนี่ยเพราะว่าจะเข้าเรื่องต่อไปครับ นอกจากตัวหนังนะจะจริงจังในด้านการสืบสวนสอบสวนนะ ย้าย location ในการสืบไปในไชน่าทาวน์ทั่วโลกเป็นกิมมิคที่น่าสนใจนะ แล้วก็เล่าเรื่องราวการสืบสวนสอบสวนกันอย่างจริงๆจังๆนะ ตัวหนังยังมีการสร้าง universe นักสืบของตัวเองขึ้นมาได้อย่างน่าสนใจครับ คือภาคแรกเนี่ยเขาก็ทำประมาณหนึ่งนะเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเยาวราชแหละแต่ก็ยังไม่ได้มีกิมมิคอันนี้ ไอ้กิมมิคเรื่องการสร้าง Detective Universe ของ Detective Chinatown เนี่ยมันมาเริ่มที่ภาคสองครับ เพราะว่าภาคสองเนี่ยอยู่ๆเรื่องราวมันคิดนวัตกรรมอันหนึ่งขึ้นมาครับ เป็นอันนี้เขาเรียกว่า Application Crime Master ตามท้องเรื่องเนี่ย คนทั่วไปจะสามารถสมัครเข้าไปอยู่ใน Application Crime Master ได้ครับ แล้วก็ถ้าตอบคำถามถูก เก้าสิบ คำถามของเขาเนี่ย ก็จะสามารถลงทะเบียนเป็นนักเป็นนักสืบในนั้นได้นะครับ ใน Application Crime Master ในเรื่องเนี่ยเขามีการจัดอันดับนักสืบระดับโลกเอาไว้หลาย ๆ คนด้วย ก็เลยทำให้เกิดจักรวาลนักสืบเบา ๆ ขึ้นมาในนี้ครับ มีทั้งนักสืบเอ่ออันดับสามที่เป็นญี่ปุ่นที่ใช้นี่ฮะเทพเจ้าสูงสุด เทพเจ้าเงินตรา ใช้เงินในการสืบสวนสอบสวน มีนักสืบที่ใช้ไสยศาสตร์ในการสืบ มีนักสืบที่ใช้การสืบด้วยการแฮ็ก มีนักสืบที่ใช้มวยไทยในการสืบ นั่นก็คือคุณจาพนมยีรำของเรานั่นเองนะครับ ที่โผล่มาในภาค สาม ใครดูหนังจาพนมแล้วอยู่ในเรื่องต่างๆ อยู่ใน Fast and Furious แล้วมันน้อยเหลือเกินเนี่ย หรือว่าอยู่ใน Triple X แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากทำอย่างเงี้ย แล้วก็คุยกับดอนนี่เยนว่า alright boss เนี่ยมันน้อยเกินไปเนี่ย คุณดู Detective Chinatown ครับ จาพนมเด่นพอสมควร แล้วก็บทดีเกินคาด แค่นั้นยังไม่พอนะ นักสืบอันดับหนึ่งใน Crime Master Application เนี่ย เป็นนักสืบที่ใช้ชื่อว่า Q เห็นไหมฮะ หมายเลขหนึ่งที่อยู่จากแคนาดานั้นน่ะ เป็นนักสืบที่ไม่เปิดเผยตัวตน แล้วในเรื่องเนี่ยเขาวางปริศนาเอาไว้ให้ตัวละครเอกเขาสงสัยครับว่ากูว่าเก่งแล้วก็ได้สกอร์ระดับ Q เนี่ย อาจจะไม่ใช่นักสืบที่เป็นตัวบุคคล อาจจะเป็นขบวนการ หรืออาจจะเป็น เอ ไอ ก็เป็นไปได้นะครับ นอกจากนั้นจริงจังแล้วนะ การสืบสวนจริงจัง กิมมิคของ Crime Master อันดับนักสืบยังก็มังงะถูกไหมฮะมีแบบโอ้โหตัวละครที่มี character ใช้ วิธีการคิดแบบนี้เนี่ยถ้าคุณทำหนังนักสืบจริงจังนะเขียนไม่ได้หรอก มันมาแบบมีนักสืบที่ใช้มวยไทยในการสืบเขียนไม่ได้หรอกเพราะว่าสไตล์แบบเนี้ยมันคือสไตล์ Japanese มังงะสไตล์ใช่ครับ หนังมันมีความเป็นหนังการ์ตูน ญี่ปุ่นอย่างนั้นเลย ไม่ได้หมายความว่ามันฮาแบบว่าตลกไม่รู้เรื่องงั้นนะแต่มันมีความเหนือจริงในแบบแอนิเมชันอยู่ครับ มี จอมโจรที่เป็นศัตรูยอดอัจฉริยะขบวนการเหล่าร้ายอะไรแบบนี้ครับ แล้วขบวนการเหล่าร้ายนะพูดก็พูดเถอะ เฉลยมาทีมีกรี๊ดอ่ะ ใครอยากดูและอยากจะไปกรี๊ดเนี่ยปิดตรงนี้ไว้นะครับแต่ผมอยากจะเปิดให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนที่กำลังเอ๊ะจะดูดีไหมเนี่ยจะได้รู้เบอร์ว่าเฮ้ยไอ้ Detective Chinatown แม่งไม่ธรรมดาเว้ย เพราะว่าตอนภาคสามเนี่ยเขามีการตั้งเรื่องราวของขบวนการเหล่าร้ายขึ้นมาครับแล้วตอนเขาเปิดตัวหัวหน้าขบวนการเหล่าร้ายเนี่ย เออผมไม่แน่ใจเด็กสมัยนี้กรี๊ดหรือเปล่าอ่ะแต่คุณผู้ฟังคนไหนที่ เป็นยุคผมเนี่ย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยไม่กรี๊ดให้ถีบหน้าเลยฮะ เพราะว่าขบวนการเหล่าร้ายหัวหน้าขบวนการเหล่าร้ายที่เปิดตัวมาใน Detective Chinatown ภาคสามเนี่ย มันคือหลิวเตอร์หัวครับ <laughs> มันคือหลิวเตอร์หัว หลายคนที่เขาดูนะแล้วเขาตามมาจนถึงหลิวเตอร์หัวนี่นะ เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแล้วภาคสี่มันจะต้องมีอะไรวะเนี่ยอย่างนั้นเลยครับ แต่อันเนี้ยนิดนึงนะ มันแอบผิดหวังนิดนึง เพราะว่าตรงที่สามจบเนี่ย แล้วพอมาถึงสี่เนี่ย Detective Chinatown สี่อ่ะเขาไม่ได้เล่าต่อตรงนั้นครับ ดังนั้นหลิวเตอร์หัวอาจจะต้องพักไว้ก่อน เขากลับมาเล่าเรื่องราวในอดีตแทนครับ ต้องเรียกว่า ภาคใหม่เนี่ยมาแปลกครับ เพราะว่าสิ่งที่เคยสร้างเอาไว้แล้วมันสร้างได้ได้เงินขนาดหกร้อยล้านเนี่ย เขาโยนทิ้งหมดเลยครับ เอามาแต่กิมมิค ตัวละครและวิธีคิด แล้วก็เปลี่ยนฉาก setting ทั้งหมดให้กลายเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อย เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Detective Chinatown หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย เขาเล่าเรื่องเหตุการณ์ประเทศจีนสมัยราชวงศ์ชิงครับ ข้าราชการราชวงศ์ชิงเนี่ยไอ้หลานเนี่ยได้รับคำสั่งจากซูฉีไทเฮา ให้เดินทางมาที่ซานฟรานซิสโก เพื่อจับตัวผู้นำปฏิวัติที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่ซานฟรานซิสโก แน่นอนว่าเขามาที่ซานฟรานซิสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เขาไปที่อื่นไม่ได้ฮะ เขาต้องมาที่ไชน่าทาวน์ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือจะมาสืบเพื่อตามจับผู้นำปฏิวัติแท้ๆแต่พอมาถึงไชน่าทาวน์ที่ซานฟรานซิสโกเนี่ย ไอ้บ้าไม่เจอไม่ได้เจอการสืบอะไรฮะต้องมาตามสืบเรื่องนี้ก่อนมีคนตาย มีผู้หญิงอเมริกันตายในไชน่าทาวน์ถูกกรีดท้องแล้วควักไส้ออกมา แล้วอยู่ๆก็มีคนตายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง เรื่องมันเริ่มยุ่งเหยิงครับ เพราะว่าคนตายเนี่ยมันไม่ได้ตายเฉพาะ อเมริกันผิวขาว ถ้าตายเฉพาะอเมริกันผิวขาวเขาอาจจะชี้ไปว่าอินเดียแดงทำ ไม่ใช่เพราะว่าเหยื่อคนต่อมาเป็นคนแก่อินเดียแดงตาย แล้วก็มีผู้หญิงตายอีกแล้วเรื่องมันก็วุ่นวายมากครับ มันวุ่นวายทั้งเรื่องการเมืองวัฒนธรรมความขัดแย้งของชนชาติ หนักที่สุดเนี่ย คือคนที่กลายเป็นผู้ต้องสงสัยของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในไชน่าทาวน์ที่ซานฟรานซิสโกปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย กลายเป็นลูกชายของผู้นำชุมชนจีนในนั้นครับ ผู้นำชุมชนจีนอันนี้เป็นเรื่องที่ โอเคแหละไม่มีหลิวตะหวาไม่มีหลิวเตอร์หัวเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าภาคนี้เรามี โจเหวินฟะครับคูหนังแม่งใหญ่มากนะหนังแม่งเบอร์ใหญ่มากดูเผินๆนึกว่าหนังมันโหมึงเบอร์มีโจเหวินฟะเลยวะ โจเหวินฟะเป็นเป็นผู้นำชุมชนชาวจีนครับ แล้วลูกชายแกตกเป็นผู้ต้องสงสัย ไอตัวละครเอกของเรื่องเนี่ย มันก็เลยต้อง ช่วยคลี่คลายคดีนี้เพื่อที่จะทำให้ลูกชายผู้นำชุมชนจีนในซานฟรานซิสโกเนี่ย หลุดออกจากข้อหาผู้ต้องสงสัย แล้วก็มีการตามนายน้อยแห่งเหตุผลฮะนักสืบอัจฉริยะโคนันประจำเรื่องก็คือพระเอกนั่นเองมาช่วยไขคดีอันสลับซับซ้อนครับ บอกไว้เมื่อสักครู่ว่าใครที่เป็นแฟนๆ Detective Chinatown ตั้งแต่แรกมาเนี่ยอาจจะเสียดายนิดหน่อยนะครับที่เขาไม่ได้เล่าต่อเรื่องราวอันเดิมเพราะว่าเรื่องราวเดิมที่เล่ามาเนี่ย แหมมันมีหลิวเตอร์หัวโผล่มาแล้วเนาะเราก็อยากจะเห็นหลิวเตอร์หัวต่อเนี่ย ผมว่าเผลอๆที่ทำอันนี้นะ ไอ้มุกหลิวเตอร์หัวกับขบวนการนั้นมันจะยังไงต่อเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ตกผลึกพอก็ได้ครับทำอันนี้ก่อน ทำไอ้ไอ้ไอ้อดีตก่อนเผื่อว่าอันนั้นเนี่ย work แล้วจะได้เอาอันนี้ไปผูกด้วยเขาไม่หยุดแล้วฮะมันได้เงินขนาดนี้เดี๋ยวเขาคงทำทุกปีนะครับ เอ่อ ภาคนี้เนี่ย ยังคงเล่าเรื่องคดีคดีฆาตกรฆาตกรต่อเนื่องเป็นแกนหลักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บวกกับคดีแบบการสืบสวนสอบสวนแบบคลาสสิกเหมือนเดิมครับ พร้อมกับมีการใส่เรื่องราวที่มันเป็นเป็นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องปัญหาทางด้านชนชาติที่มันเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตเข้าไปในนั้นด้วยครับ เสน่ห์อันหนึ่งที่เกิดขึ้นใน Detective Chinatown หนึ่งพันเก้าร้อย ภาคนี้เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถึงแม้มันจะไม่ต่อเนื่องจากอันเก่าเนี่ยแต่มันมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่า ไออันเดิมเนี่ย มันคือการพาเราคนดู ไปทัวร์ชุมชนชาวจีนในซอกหลืบต่างไม่เรียกซอกหลืบไม่ได้เพราะเขาใหญ่มากในมุมต่างๆทั่วโลกถูกไหมฮะมาไชน่าทาวน์บ้านเราคือเยาวราชไปไชน่าทาวน์นิวยอร์กไปไชน่าทาวน์โตเกียว มันคือการพาเราไปทั่วโลกครับ แล้วไปพบเจอกับวัฒนธรรมชาวจีนที่อยู่ใน ส่วนต่างๆของโลก มันคือการเดินทาง ทั่วโลก แต่ เนี่ยเราจะได้เห็นนะมีตำรวจไทยพอมาเมืองไทยเขาก็พาไปอโวโก้ไงฮะ <laughs> ซึ่ง ผมว่าคนจีนเขาทำเรื่องพวกนี้เก่งเออเขาก็เขามองเห็นสิ่งต่างๆที่มันน่าสนใจแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้เขาเห็นนะ <laughs> มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบที่เขาสนใจนะแต่มันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แบบที่รัฐบาลไทยอยากจะโปรโมทซึ่งไม่เป็นไรเพราะมันสนุกดี ในขณะที่ภาคก่อนๆเนี่ยเขาพาไปทัวร์ประวัติศาสตร์เขาพาไปทัวร์ ทัวร์แบบเชิงสถานที่น่าสนใจทั่วโลกใช่ไหม แต่ว่าภาคนี้เนี่ย มันลงไปลึกกว่านั้นครับเพราะว่าเขาพาเราไปทัวร์ในเชิงประวัติศาสตร์ครับ เอาจริงๆอ่ะถึงแม้เขาจะทำท่างูกันเนี่ย แต่ด้วยพล็อต กับความขัดแย้งในเชิงชนชาติชนชั้นคนจีนอเมริกาแล้วมันอยู่ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย หนังภาคนี้ดูโตขึ้นกว่าเดิมนะครับ กล้าพูดเรื่องประเด็นคนจีนที่อยู่ในอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อย กล้าพูดประเด็นทางสังคมที่มันดูใหญ่ๆแล้วก็น่าสนใจ ดังนั้นไม่ได้มีแต่ความสนุกตลกโปกฮาแน่นอนครับ เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ใช่ครับ Detective Chinatown มีความเป็น หนังที่ดีถูกไหม มีความเป็น หนังที่ถูกกระบวนการคิดขัดเกลามาเป็นอย่างดีจนออกมาเป็น Final Product ที่สามารถสร้างความต่อเนื่องได้ไม่รู้จบ ผมพูดตลอดครับในเชิงการคิดคอนเทนต์เนี่ยการสร้างคอนเทนต์ที่เราสามารถต่อยอดและดัดแปลงมันไปได้ร้อยแบบพันแบบหมื่นแบบไม่มีวันจบวันสิ้นเนี่ย มันคือสิ่งที่ content creator ทุกสายทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เป็นละครเป็นซีรีส์หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ใฝ่หาครับทุกคนอยากได้สิ่งนี้ครับ ซึ่ง Detective Chinatown เจอ formula เจอสูตรของตัวเอง สองคู่หูลุงหลานนักสืบเดินทางไปสืบไชน่าทาวน์ทั่วโลกโอ้โห ไอเดียนี้นะแก่นไอเดียนี้นะเอาไปใส่ตรงไหนก็ได้ ประเทศในโลกนี้มีไชน่าทาวน์กี่ที่ล่ะ และไชน่าทาวน์แต่ละที่ดังๆทั้งนั้น โอ้แล้วเขายังคิดลึกไปกว่านั้น เดินทางไปในอดีตได้ด้วย ย้อนกลับไปในยุคสมัยต่างๆ ที่ชุมชนชาวจีนในหลืบมุมต่างๆของโลก มีอิทธิพลไม่น้อยก็มากไม่มากก็น้อยต่างกันไปในแต่ละประวัติศาสตร์มุมโลกต่างๆ โอ้โหเขาคิดมาได้ไงวะ มัน work มาก แต่ความ work อันนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของความสำเร็จที่ Detective Chinatown ได้ครับ ที่ Detective Chinatown มี แล้วทำให้พวกเขาได้ความสำเร็จนี้มาจนถึงปัจจุบันครับ ประเด็นสำคัญที่ทำให้ Detective Chinatown ประสบความสำเร็จ แล้วก็กลายเป็นหนังทำเงิน คนจีนชอบมาก คนจีนรักมาก เป็นเพราะว่าตัวหนังถ่ายทอดความภูมิใจในการเป็นลูกหลานชาวมังกรเป็นจุดขายสำคัญครับ ไอเดียในเชิงครีเอทีฟมันคือการเอาตัวละครนักสืบสองคนไปสืบในไชน่าทาวน์ต่างๆทั่วโลก นั่นคือ Creative Idea ครับ แต่หัวใจของ Creative Idea ไม่ใช่สิ่งนั้น หัวใจของ Creative Idea เขาเรียกว่า core ของมันเลยเนี่ย แกนของความสำเร็จมันเลยเนี่ย คืออะไร คือ message ที่เขาใส่เข้าไปเพื่อจะบอกว่าคนจีนเก่งและไม่แพ้ใครในโลกครับ ไปที่ไหนคนจีนก็เป็นตัวแทนของวัฒนธรรม ไม่ว่าเมืองใหญ่ที่ไหนในโลก ก็มีชุมชนชาวจีนใหญ่ๆอยู่ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ นิวยอร์ก โตเกียว หรือกระทั่งซานฟรานซิสโก หนังเรื่องนี้บอกกับลูกหลานชาวจีนว่าความเป็น Chinese ของเราเนี่ย อยู่และเบ่งบานได้ทุกที่ และเราไม่ว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหน เราเป็นคนจีนตลอด เราอยู่กันแบบสมัครสมานสามัคคี และยิ่งไปกว่านั้นคือ Detective Chinatown พูดอย่างชัดเจนครับว่า ถึงแม้จะอยู่บ้านเขาแล้วเราโดนกดขี่นะ เราก็จะจับมือกันและต่อสู้กับการถูกกดขี่ข่มเหงนั้น เพื่อชนะพวกมันไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในพื้นที่ของมัน หรือในพื้นที่ของเราก็ตาม ประเด็นนี้ถูกขับให้มันเข้มขึ้นไปอีก ในเรื่อง Detective Chinatown หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ครับ เพราะว่าชุมชนชาวจีนในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเยาวราช นิวยอร์ก หรือว่าโตเกียวเนี่ย ต้องถือว่าเป็นชุมชนชาวจีนที่ฝังรากลงไปลึกแล้ว ค่อนข้างอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี มีพื้นที่ของตัวเองอย่างชัดเจนแล้ว แต่การย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย มันเป็นสมัยที่ชุมชนชาวจีนเนี่ย อยู่กันแบบโดนเหยียดครับ ฝรั่งเขายังเหยียดคนจีนตอนนั้นอยู่เลย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องก็ไม่ต่างกับตอนเราดูหนังจีนที่ต้องต่อสู้คนจีนที่ต้องต่อสู้กับฝรั่งต่างๆนะครับ Detective Chinatown หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ มันคือการย้อนกลับไปในยุคที่คนจีนยังไม่มีที่ยืนในสังคมในโลกตะวันตกครับ หนังอ่ะยังไงก็ใช้การสืบสวนสอบสวนเป็นเครื่องมือนะครับในการเล่าเรื่องแล้วก็สร้างความสนุกสนานตื่นเต้นแต่แก่นแกนเนื้อหาสาระของมันเนี่ยมันคือการพูดถึงความไม่เท่าเทียมในยุคนั้นครับการดิ้นรนต่อสู้ของบรรพบุรุษลูกหลานชาวจีนนะว่ากว่าคนจีนในซานฟรานซิสโกหรือว่าทั่วโลกจะลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วยิ่งใหญ่อย่างในปัจจุบันได้เนี่ยต้องไม่ลืมว่าอดีตพวกเราถูกกดขี่ขนาดไหนหนังจีนที่จะประสบความสำเร็จในประเทศนะครับต้องยอมรับว่าเขาต้องมีสารที่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งศักดิ์ศรีและตัวตนของคนจีนแบบนั้นครับแต่ Detective Chinatown เป็นหนึ่งในงานครีเอทีฟที่ทำเรื่องนี้ออกมาได้อย่างฉลาดครับเพราะว่าเราเองไม่ใช่เป็นคนจีนนะเราอาจจะมีความเชื้อสายจีนผสมผสมอยู่กันบ้างแต่เราก็ไม่มีสำนึกรักความเป็นชายนิสอย่างเขาอยู่แล้วครับดังนั้นถ้าเราดูหนังที่เชิดชูความเป็นจีนมากๆหลายๆเรื่องเนี่ยผมว่าไม่สนุกผมว่ารู้สึกโอ้โหมึงโคตรโปรจีนเลยเนาะ Detective Chinatown เป็นงานที่ทำเรื่องนี้ไปพร้อมกับงานฝั่งความบันเทิงได้ลงตัวเฉยเลยครับเขาฉลาดเขาทำออกมาเก่งผมว่าเป็นเพราะว่าเขามีสูตรไอ้นี่แหละเขามีสูตรของการทำหนังสืบสวนสอบสวนอย่างเข้มข้นแล้วมีทิศทางของตัวเองชัดเจนนี่แหละปัจจุบันแฟรนไชส์เนี่ยสิบปีเข้าไปแล้วนะครับสิบเอ็ดแล้วนะครับทำเงินรวมกันกว่าพันล้านเหรียญสหรัฐนะครับถ้ามีต่ออย่างที่ผมบอกครับว่าวิธีคิดนี้กับสูตรเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆเผลอๆนะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมันจะกลับมาสานต่อสิ่งที่สร้างเอาไว้ใน Detective Chinatown ภาคที่สามด้วยซ้ำไปแต่ณวันเนี้ยแก่นผมว่า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยอาจจะเป็นแก่นสำคัญอันใหม่ที่เขาใส่เข้ามาให้กับหนังชุดนี้เพื่อเพิ่มน้ำหนักบางอย่างให้กับหนังสกุล Detective Chinatown ก็เป็นไปได้ครับดังนั้นใครที่ดูมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วรู้สึกว่าเออมันคือความบันเทิงในแบบที่ประทานโทษนะฝรั่งมึงเก่งขนาดไหนมึงก็ทำไม่ได้หนังแบบเนี้ย <laughs> เพราะนี่คือความบันเทิงแท้ๆแบบเขาเรียกว่า Chinese style ครับสนุกแบบหนังจีนเนี่ยหนังฝรั่งสนุกสนุกบางทีก็สู้ไม่ได้นะ Detective Chinatown หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ กำลังจะเข้าฉายนะครับดังนั้นใครฟังแล้วสนใจใครฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสูตรนี้สืบสวนสอบสวนแบบจีนไม่ได้มีให้ดูบ่อยนักนี่คือทางเลือกที่ดีครับดังนั้นรอไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์กันแล้วกันนะครับสำหรับแก๊งม่วนป่วนอเมริกาหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ครับ
แก๊งม่วนป่วนอเมริกา หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
ตั้งแต่นี้ไปพวกนายคือนักสืบไชน่าทาวน์
อืม ถุย
ถุย
สามเมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์